จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า เป็นวงกว้างในขณะนี้ ทำให้มีผู้ป่วยจำนวนมากขึ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ให้กองงานในพระองค์จัดหาเครื่องช่วยหายใจ ชนิดอัตราไหลสูง เพื่อรองรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า โดยพระราชทานแก่โรงพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานคร กองทัพเรือ กองทัพอากาศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกระทรวงสาธารณสุข จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสิบ เครื่อง ในวันนี้ที่สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครได้จัดพิธีรับพระราชทานเครื่องช่วยหายใจ ชนิดอัตราไหลสูงพระราชทานดังกล่าว จำนวน สามสิบสาม เครื่อง เพื่อเชิญไปมอบแก่โรงพยาบาลในสังกัดสำนักการแพทย์ ใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า โดยมีนางศิลปะสวยระวีแสงสูรย์ ปลัดกรุงเทพมหานคร นายแพทย์สุขสันต์ กิติสุภกร ผู้อำนวยการสำนักการแพทย์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสำนักการแพทย์ร่วมในพิธี สำนักการแพทย์มีโรงพยาบาลในสังกัดที่ให้การดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า จำนวน เก้า แห่ง โรงพยาบาลสนาม หก แห่ง และฮอสพิทอลอีก สาม แห่ง รองรับผู้ป่วยได้ทั้งสิ้น สองพันเก้าร้อยสามสิบสี่ เตียง ปัจจุบันมีผู้ป่วยจำนวน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มียอดผู้ป่วยสะสมเข้ารับการรักษารวม ห้าพันหกร้อยสี่สิบหก คน ซึ่งในขณะนี้มีผู้ป่วยผู้ป่วยที่มีปัญหาระบบการหายใจมีจำนวนมากขึ้น จึงมีความจำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจชนิดอัตราไหลสูงเป็นจำนวนมาก การได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการนำไปใช้ดูแลรักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาลสังกัดสำนักการแพทย์ เพื่อช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตต่อไป วันนี้ที่อาคารคุ้มเกตโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรมแพทย์ทหารอากาศเขตสายไหม กรุงเทพมหานคร ได้จัดพิธีรับพระราชทานเครื่องช่วยหายใจ ชนิดอัตราไหลสูงพระราชทานจำนวน สิบ เครื่อง เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ใช้กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อใช้รองรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่มีปัญหาระบบการหายใจจำนวนมากขึ้นในขณะนี้ โดยมีพลอากาศโทธนวิทย์ สกุลแสงประภา เจ้ากรมแพทย์ทหารอากาศ พลอากาศตรีหญิง อิสรายา สุขเจริญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรมแพทย์ทหารอากาศ พร้อมคณะผู้บริหารเข้าร่วมในพิธี ทางนี้โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช รองรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ได้ทั้งสิ้น แปดสิบสี่ เตียง โดยได้รับมอบหมายให้เป็นโรงพยาบาลหลักประจำกลุ่มเขต พื้นที่กรุงเทพมหานครโซนเหนือ เพื่อรับการส่งต่อผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า จากภายในโซน ปัจจุบันให้การดูแลรักษาผู้ป่วยหนัก ยี่สิบสี่ คน และผู้ป่วยอาการปานกลางถึงมาก สี่สิบแปด คน รวมจำนวน เจ็ดสิบสอง คน การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้จะช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพการทำงานของแพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ ในการรักษาพยาบาล และลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า เมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ลดลง จะสามารถนำไปใช้งานในภารกิจใหม่ต่อไป